กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมานะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์ธวัชคณิตกุลแล้วผมขออนุญาตถามอยู่สามเรื่องครับอาจารย์ครับที่เราค้างไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
ครับ
กลางๆกรรมดีกรรมไม่ดีมาพบกันกลางๆจะดูยังไงแล้วก็ทำยังไงครับ
ครับ รู้สึกว่า ต้องพูดเรื่องคำว่ากรรมที่เป็นกลางเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ากุศล
ครับ
ก็คือกรรมดี
ครับ
อกุศลก็คือกรรมชั่ว
ครับ
แต่ไอ้ตัวกรรมที่เป็นกลางเนี่ยส่วนมากแล้วคนจะไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เคยได้ยินด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมจะยกการการสวดพระอภิธรรม
ครับ
ส่วนมากเป็นพระอภิธรรมศพนะฮะ
อ๋อ
พระท่านก็จะมีอยู่ตอนว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมา
ครับ
แล้วยังมีอัพยากตาธรรมาด้วย เคยเคย
เคยเคยได้ยินครับแต่แต่ไม่เข้าใจความหมายครับอาจารย์ครับ
เคยยินนะครับ ครับกุศลธรรมาก็คือกุศลก็ทำมา อกุศลธรรมาอกุศลก็ทำมาบุญก็ทำมาบาปก็ทำมา
ก็ทำมา
อัพยากตาธรรมา ไม่บุญไม่บาปก็เป็นธรรมะ
อ๋อ
ก็ทำมา เป็นธรรมะมาเหมือนกัน
เออ
นั้นตัวเนี้ยถ้าคนที่ศึกษาเรื่องอภิธรรม เรื่องวิญญาณเรื่องสิ่งที่เป็นธรรมะเหนือสามัญวิสัย
อื ม
ก็จะรู้ว่าไอ้ตัวอัพยากตกรรมเนี่ยหรืออัพยากตธรรมเนี่ย
ครับ
เป็นตัวที่เราจะนำมาใช้ ในกระแสจิตของเราได้อย่างดีก็คือนำมาทำให้เกิดเป็นตัวช่วย ที่ไม่ต้องไปชนพรมแดนกรรมพลม
ครับ
พลมกรรม
เนาะพอรม
อ่าเป็นชายแดนพรมแดนกรรม
อ่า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 ครับครับ
ถ้าเราเป็นชายแดนนะก็จะพรมแดนระหว่างประเทศเทศเนี่ยนะก็จะเห็นชัดแต่นี้พรมแดนกรรมเนี่ยมันจะมีเวลา
ครับครับ อืม
พรมแดนของกฎแห่งกรรมเนี่ยมันจะตั้งเวลาไว้เลย ระเบิดเวลาหรือหรือว่าจะเป็นรางวัลที่จะออกมาก็สุดแท้แต่ แล้วกลัวจะทำไงปล่อยไปตามเรื่อง
อ่า
อ้าวก็มีตัวช่วยก็คือเราฝึกจิตของเราเนี่ยให้เข้ามาสู่ จิตระดับจิตภาวนา
ครับ
หรือถ้ายิ่งเป็นจิตปัญญาหรือวิปัสสนาเกิดขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะยิ่งดี
อืม
แต่นี้ปัญหาเกิดขึ้นว่าเมื่อเรายังฝึกจิตไปถึงจิตภาวนาจนเกิดเป็นชั้นสูงเป็นฌานเป็นญาณไม่ได้
ครับ
และฝึกจิตไปจนถึงวิปัสสนาก็คือจิตปัญญาชั้นรู้แจ้งเห็นจริงไม่ได้ ท่ามกลางเนี่ยก็จะมีเรื่องสิ่งสิ่งแปลกจริงเข้ามาแปลกปลอมเข้ามา ในวาระจิตของเราก็คือเรื่องของโลกวิญญาณ
ครับ
มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทใช่ไหมฮะ
ครับ
ในพุทธศาสนา
อืม
แต่ระหว่างที่ปฏิบัติแล้วจิตเรายังไม่ถึงสูงสุดคือจิตภาวนา จิตเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ยังไม่ถึงจิตปัญญาก็คือสำเร็จ สิ่งที่เป็นตัวสูงสุดของตัวรู้ก็คือเรื่องของพรหมฌานพรหมญาณนั่นแหละนะฮะ
โอ้อาจารย์อย่างนี้คนธรรมดาผมว่ายาก
ฮะ ก็ยากนิดหนึ่งแต่แต่ผมจะมายืนยันตรงนี้ว่าถ้ากลัวเรื่องพรมแดนของกรรมคือการเวลา
ยากนะครับ ครับ
เรียกว่าเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างกรรม
ครับ
แล้วก็ กรรมใครกรรมมันถ้าไม่ยอมรับมันยังไม่ยอมรับมันไม่ได้นะฮะก็ต้องไปรับเผือกร้อนในมือ
ครับ
ถ้าไม่ยอมรับเผือกร้อนในมือก็ต้องไปรับมันต่อเผือกในวิญญาณ
โอ้โหนี่
ที่ผมเอาเรื่องวิญญาณเข้ามาแทรกท่ามกลางระหว่างที่สมถะ กรรมฐานของเรายังไม่จบ
ครับ ครับ
วิปัสสนาญาณของเรายังไม่สิ้นเนี่ย
ครับ
จะมีสิ่งซึ่งเป็นโลกวิญญาณที่เหลือเชื่อ
อืม
แล้วต้องเชื่อ บางทีก็เหลือเชื่อแต่อย่าไปเชื่อเพราะมันจะสับเข้ามาของแปลกจริงแปลกปลอมแปลกจริงแปลกปลอมเข้ามาในวาระจิตที่เรานั่งสมาธิเนี่ย
ครับ ครับ
มันสิ่งเหล่านี้มีทั้งจริงและเท็จ
อ๋อ
แล้วตัวจริงก็คือจะกลายมาเป็นพรหมพรหมจิตพรหมฌานพรหมญาณที่เป็นตัวช่วยให้เรารู้ว่า เราจะชนพรมแดนกรรมแล้วนะ
ครับ
เวลากฎแห่งกรรมจะมาแล้วนะ
ครับ นั่นนั่นคือหมายถึงว่าอาจารย์กำลังบอกว่าอยากให้เราเนี่ยเรียนรู้
ถูกต้องครับ
เกี่ยวกับเรื่องจิตภาวนา
พอเราเกิดจิตจิตตภาวนาขึ้นมาเกิดจิตต
อ่า
วิปัสสนาขึ้นมาหรือจิตตปัญญาขึ้นมา มันจะเกิดตัวรู้ว่าเราควรจะทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างใดเมื่อใดแบบใดเพื่อความปลอดภัยในกฎแห่งกรรม หรือไม่ควรทำถ้าทำแล้วจะเป็นอันตราย
กับใคร อ๋อ
มันจะเกิดเป็นเพราะว่าเป็นเซนส์พิเศษขึ้นมาในระดับหนึ่ง นะครับ
คำนี้
แต่ไม่ใช่ว่าอวดอุตริว่าหมายวิเศษวิเศษโสไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เราเราไม่ได้วิเศษกว่าใคร
มันเป็นอัตโนมัติ
เพียงแต่ทำให้รู้เฉยๆอ๋อคือคือเหมือนกับภาษาอังกฤษก็เรียก
ถูกต้องครับ
timing
ครับ
หรือภาษาไทยที่ง่ายๆก็คืออะไรนะกาลเทศะ
กาละเวลามาถึง
ทำให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกคน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่ที่อาจารย์กำลังจะบอกฟังง่ายๆคือประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับพักเที่ยงทานข้าวไปด้วยนะครับเบรกไปด้วยดูรายการไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแรกๆอาจจะงงแต่รับประกันได้ว่าดูไปแล้วจะเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วท่านจะมีธรรมะในใจแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะครับที่นั่งดูอยู่ซึ่งเวลาอาจจะแตกต่างกันเราเข้าใจนะครับเมืองไทยกลางวันท่านอาจจะกลางคืนสำหรับท่านที่ชมผ่านไทย Global Network ครับอาจารย์ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกแต่ไม่ต้องห่วงดูย้อนหลังได้ที่ YouTube และวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ธวัชคณิตกุลขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการทำไปธรรมมานำธรรมะมาไว้ในใจขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับ
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ
นั้นการที่เราหนีความจริงบางอย่าง ซึ่งมันเป็นอำนาจที่มีความรุนแรงเนี่ยนะคะความเดือดร้อนเนี่ยมันแรงร้ายนะคะฉะนั้นมันไม่พอหรอกที่เราจะคือไม่คุ้ม
ครับ ไม่คุ้มเหรอครับ
ไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้ม แล้วก็มีสิทธิ์ทำให้เราคุ้มข้างได้ฉะนั้นเอ่อเรื่องราว